สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 24 พฤษภาคมปี 2568 นะครับ มาอัปเดตเพิ่มเติมเสริมกันนิดนึงครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการแหล่งเงินทุน ทางด้านของออมสินต้องบอกว่าออกสินเชื่อต่อเนื่องเลย เรียกว่าสินเชื่อทุนทำอาชีพเสริมนะฮะเติมทุนกันนะครับรายละไม่เกิน 20,000 บาทนะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับในเรื่องของการที่จะได้รับในเรื่องของแหล่งเงินทุนที่เรียกว่าเติมทุนทำอาชีพเสริมครับออมสินเปิดสินเชื่อครับกู้ได้รายละ 20,000 บาท เติมทุนทำอาชีพเสริมนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ต้องมีหลักประกัน ยื่นได้ผ่านแอปพลิเคชัน Mymo เรามาลองดูคุณสมบัติกันนะครับว่าลักษณะแบบไหนถึงจะสามารถดำเนินการกู้ได้นะครับสินเชื่อออมสินธนาคารออมสินเนี่ยสำหรับผู้ที่อยากมีเงินทุนทำอาชีพเสริม สามารถยื่นขอสินเชื่อสร้างเครดิต สร้างโอกาส กู้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Mymo นะ ดอกเบี้ยหมื่นละ 60 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ให้วงเงินสูงสุด 20,000 บาทนะครับ โดยกู้เท่าที่จำเป็น และสามารถชำระคืนไหวนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ เรามาดูคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ ต้องเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงินนะครับ อันนี้เขาก็เช็คเครดิตบูโรนะครับ หรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินอย่างน้อย 2 ปีนะครับ แล้วก็เป็นผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบอาชีพอิสระนี่ฮะ แล้วก็ผู้ที่มีรายได้ประจำ รวมไปถึงลูกจ้างพ่อค้าแม่ค้า ผู้รับจ้างให้บริการต่างๆ ที่มีรายได้แล้วกันนะ ก็เหมารวมนะครับสำหรับในเรื่องของอะไรครับ เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะครับ ก็ครอบคลุมอยู่นะ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่แน่นอนนะครับ สามารถติดต่อได้ และณวันที่ยื่นขอกู้เนี่ย อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ และที่สำคัญครับ ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินนะครับ จำนวนเงินให้กู้ครับ ผมก็ต้องบอกว่าตามความจำเป็นที่แจ้งไปนะครับ แล้วก็สูงสุดไม่เกินรายละ 20,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับไม่เกินร้อยละ 0.60 ต่อเดือน หรือเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับ ผมก็ 12.96 ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญาบวกร้อยละ 0.25 ต่อเดือนนะครับ วงเล็บนะร้อยละ 3 ต่อปีนั่นเองนะครับของเงินต้นที่นะครับถึงกำหนดชำระนะครับ ในรูปแบบของการชำระเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน ซึ่งระยะเวลาการชำระคืนไม่เกิน1ปีวงเล็บ12งวดโดยมีการปลอดชำระเงินต้นนะครับผม3งวดแรก งวดที่1ถึง3ครับชำระแค่ดอกเบี้ยปกติแล้วก็งวดที่4ถึง12นะชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับ กรณีต้องการชำระหนี้ล่วงหน้าหรือชำระเงินงวดเกินกว่าที่ธนาคารกำหนดนะหรือว่าชำระเงินคืนนะครับในส่วนของเงินกู้ทั้งหมดก่อนถึงกำหนดสัญญานะให้สามารถติดต่อที่ธนาคารออมสินสาขาที่ให้บริการได้เช่นเดียวกันนะครับ หลักประกันเนี่ยไม่มีหลักประกันนะครับ ช่องทางของการบริการสินเชื่อครับก็ลูกค้าจะต้องลงทะเบียนสมัครขอสินเชื่อด้วยตนเองผ่าน Mymo หรือช่องทางอื่นนะครับที่ธนาคารกำหนดหรือติดต่อธนาคารออมสินทุกสาขา เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนนะครับ ดังนั้นนะครับต้องเป็นลูกค้าเงินฝากประเภทใดประเภทหนึ่งกับธนาคารอันนี้ก็ต้องเป็นลูกค้านะ แล้วก็ปัจจุบันครับต้องมีแอปพลิเคชัน Mymo ที่ใช้ประกอบคู่นะครับ ก่อนลงทะเบียนสมัครขอให้ใช้บริการสินเชื่ออย่างน้อย1วันนะครับเรื่องของการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยนะครับก็จะต้องทำโดยระบบนะครับการทำสัญญาก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็จ่ายเงินกู้ผ่าน Mymo เข้าบัญชีเงินฝากที่ใช้เป็นหลักบัญชี ของบริการ Mymo และก็จะหักเงินนะฮะเพื่อชำระสินเชื่อในแต่ละงวดผ่านบัญชีดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการหักอัตโนมัตินะ ระยะเวลาในการยื่นกู้หรือขอสินเชื่อนะครับก็เริ่มได้ตั้งแต่นะครับก็นี่แหละฮะปัจจุบันก็คือปี68นะครับดูจากข้อมูลไปจนถึงปี2570เลย สิ้นสุดระยะของโครงการนะครับณวันที่30ธันวาคมปี2570หรือจนกว่าจะครบวงเงินของโครงการในแต่ละปีหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนจองสิทธิ์นะครับอันนี้ขอขอบข้อมูลครับจากเพจ Facebook GSB Society แล้วกันนะครับผมที่นำมาอัปเดตในเรื่องของการที่อยากได้เงินทุนทำอาชีพเสริมนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรโอกาสนะครับในเรื่องของการสร้างเครดิตสร้างโอกาสก็ถือว่านะสามารถดำเนินการได้ผ่านแอปพลิเคชัน Mymo นะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถนะครับผมดำเนินการได้ไฮไลท์สำคัญที่อยากจะชวนดูก็คือว่าคุณสมบัติตามที่บอกไปนะต้องบอกว่าครอบคลุมอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบอาชีพอิสระถูกไหมได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับซึ่งก็จะเป็นลูกจ้างถูกไหมพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าผู้รับจ้างที่ให้บริการต่างๆซึ่งเขาก็ระบุเงื่อนไขหนึ่งก็คือต้องมีรายได้นะครับผมนะนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตเพิ่มเติมเผื่อท่านไหนมองหาแหล่งเงินทุนที่ต้องบอกว่า ไม่มีความซับซ้อนใดในเรื่องของเกี่ยวกับอะไรครับการลงทะเบียนเนาะเพราะว่าผ่านทางด้านของแอปพลิเคชัน Mymo ซึ่งก็นะมีกระบวนการขั้นตอนไม่ได้ซับซ้อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญรวมไปถึงในเรื่องของเกี่ยวกับนะธนาคารด้วยนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในระบบนะก็ถือว่าลองดูนะครับเป็นในเรื่องของทางเลือกนะเกี่ยวกับท่านไหนที่ต้องการแหล่งเงินทุนอย่างที่บอกไปนะครับเพื่อจะไปเติมทุนทำอาชีพเสริมของเราที่ตั้งใจไว้นะครับผมก็เป็นการต่อยอดนะอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมนะเดี๋ยวครั้งหน้ามีรายละเอียดข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีในเรื่องของโครงการที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวเรานำกลับมาแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็ท่านไหนมีข้อมูลดีๆพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปได้นะครับผมแนะนำกันได้นะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผมวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วนะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ